นายกรัฐมนตรีเผยที่ประชุมครม.มีมติยกเลิกคำสั่งศบค.โดยให้ตรวจ RT-PCR แทนการตรวจ ATK สำหรับผู้เดินทางจากต่างประเทศเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนมีผลวันนี้ขณะที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแจ้งเลื่อนจัดงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อความปลอดภัยด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุสายพันธุ์โอไมครอนยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าจะมีความรุนแรงของโรคต่างจากสายพันธุ์อื่น อธิบดีกรมควบคุมโรคสั่งตรวจสอบสถานการณ์สิ่งแวดล้อมบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้คลังน้ำมันย่านอ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมซึ่งมีน้ำมันไหลลงคลองอ้อมใหญ่ระยะทาง 300 เมตรสั่งติดตั้งบูมและเครื่อง skimmer ดูดน้ำมันปิดประตูระบายน้ำคลองอ้อมใหญ่และคลองอ้อมน้อยป้องกันน้ำมันไหลลงแม่น้ำท่าจีนเบื้องต้นพบคุณภาพน้ำและอากาศอยู่ในเกณฑ์ปกติ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมพวกรวม 6 คนในคดีทุจริตโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจ 396 แห่งและห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยจำเลยทั้ง 6 คนยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว 1 ล้านบาททั้งนี้ศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรก 17 กุมภาพันธ์ปีหน้า